จากไหนเนี่ย
เอ่อผมมา
ของพี่ของพี่
จากเจ้าเจ็ดนอกครับ
มาจากเจ้าเจ็ดนอกเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ยคนบ้านนอกเลยเนี่ย โอ
ครับผ้ม
ดูแต่งตัวสารรูปดูไม่ได้เลยพวกมึงนี่กูถึงว่าแต่สกุลไม่ถึง มึงดูอย่างกูนี่คนในเมืองเขาต้องแต่งงี้ และนี่มึงมึงมาด้วยกันไหมเนี่ย
ผมไม่รู้จักครับมันเป็นนอกครับ ผมมาจากในเมือง
พี่เวียง เรามาด้วยกันไม่ใช่เหรอพี่
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับผมมาจากในเมืองไม่รู้จักครับพี่
ตกลงรู้จักกันเปล่า ไม่รู้จัก
ครับผม
อันนี้มาทำอะไรเนี่ย
อันนี้ผมจะมาแข่งเรือครับ
มาแข่งเรือมึงอะ
มาแข่งเรือเหมือนกันครับพี่
มาแข่งเรือเมื่อกี้บอกมาจากไหนนะ
มาจากเจ้าเจ็ดนอกครับ
มาจากเจ้าเจ็ดนอกแล้วมึงอะ
ผมมาจากเจ้าสิบในครับ
มีเหรอวะ
มีพี่มีผมต้องเหนือกว่ามันน่ะ
ต้องเหนือมัน
บ้านนอกไม่รู้จัก
อะไรโอ้โหมึงใส่สร้อยเหรอ
เฮ้ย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 บ้าเฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่เวียง
มาคว้าเลยสร้อยกูแล้ว
เขาขอดูเฉยๆแกเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวยาไข่มุกแม่กู ไข่มุกแม่กูเว้ย
โอ้นี่ใครมุกวะเนี่ย
ไข่มุกครับไข่มุก
ปฏิเสธไหม
เออเอามามาจากไหนนะ เจ้าเจ็ดนอก
ครับพี่
ไอ้เจ้าสิบใน
ครับผม
เออเออเออได้อยู่ตำบลอะไร
เอ่อ ยังไม่มีตำบลครับพี่
อ๋อ ยังไม่มีตำบล
ผมมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
มาจากพระนครศรีอยุธยาแล้วมึงอะ
ครับพี่
กรุงสยามพระนครศรีอยุธยามหาเถราเทพนครครับพี่ ผมมาจากในเมืองมากกว่ามัน
มีเหรอวะ
มีครับ
ใช่เหรอ
กรุงสยามพระนครศรีอยุธยามหาเถราเทพนคร
กูต้องรู้ไหมเนี่ย
มึงถามกูอ่ะ
อ๋อไอ้ชื่อชื่ออะไร
ผมมีชื่อว่าอะไรครับพี่
ชื่ออะไร
บ้านนอก
บ้านนอก
ครับ
อีกแล้ว
แล้วมึงอะ
ผมชื่อเวียงมีนามสกุลด้วยพี่
ว่า
เวียงเอวไวครับ
ไหนโชว์ดิ
มึงอายเขามาต่างลงให้กูดีๆมั้งดิบ้าไง
บัลลังก์สะเทือนใครทำอะไรข้างไหน
เออ จะจะมาแข่งเรือใช่ไหม
มาแข่งเรือพี่
ครับพี่
ชื่อชื่อเรืออะไร
เรือของผมอ่ะมีชื่อว่ามาลัยดอกรักครับ
เออ มาลายดอกรักเออชื่อเพราะเนี่ย
ชิบหายไอ้ไร
อะไรพี่เวียง
สอนนิสัยมันหน่อยเขารู้อีกแล้ว มึงจะมาชื่อทำไมมาลัยดอกรัก มึงยังไปมั่วอยู่กับชายเมืองสิงห์อยู่อีกเหรอเดี๋ยวนี้มันล้าสมัยไปแล้ว อย่างนี้เขาไปดูนุ่นใบเตยจ๊ะอาสยามกันแล้ว
แล้วต้องชื่อว่าอะไรล่ะพี่
มันไม่ได้พี่มาลัยดอกรักมันเชยไปต้องเรือผม
อันนี้เชยไป
ครับ
มึง
เรือผมครับ อีแปะแมนช็อป อีแปะแมนช็อปครับพี่
ทุกอย่างยี่สิบว่าง่ายๆอ๋อไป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 เข้าไปไอ้ก้มหน้านะรู้เปล่าไม่มีรับสั่งในห้ามเงยหน้า
ไม่ได้ร้านขายกิฟต์ เรือผม
รู้ป่ะเนี่ย
ครับพี่
มึงใส่สร้อยเหรอวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยจะถีบล่วงเลย อย่ามายุ่ง
พี่เวียงหัวแตกไม่ได้เลยสร้อยเส้นเดียว
ผู้ชายมาร่วมด้วยนะเพคะน่าตื่นเต้น
ระวังหลังให้กูด้วย สำรวจกิริยาหน่อย
เออขอเดชะพระองค์ท่านเออมีรัษฎรเข้ามาแล้วพี่ค่ะ
มาทั้งหมดกี่นาย
ทั้งหมดก็ประมาณ 2,000กว่านายคัดเหลือ 2 คนพี่ค่ะ
เรือกี่ลำเนี่ย
2,000 ลำคัดแล้วเหลือ 2 ลำพอ
ไม่เหลือน้อยจัง
ไม่ต้องถามต่อหมดมุกแล้วช่วงนี้
แหมหน้าน้ำหน้าน้ำเราแคบนะไปคะ เอาแค่สองรำพอ
น้ำแคบ ถ้าฉะนั้นข้ายินดีต้อนรับสำหรับการแข่งเรือในครั้งนี้ ทุกคนต้องทำความรู้จักข้าก่อน ข้าในนามว่าเอกาทศรส
พี่เวียง
กษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทุกคนเงยหน้าขึ้นยนโฉมเราได้
และแล้วสายพระเนตรขององค์อินททศรสก็ได้มองเห็นใบหน้าของเจ้าไหล
เป็นอะไร
หวนนึกถึงลำแพนทันที
มึงเห็นไหมล่ะมันมองสร้อยกู
สายตา
เฮ้ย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 แกจะไปไหนเนี่ย
ไปไหน
อะไรกัน
ที่ผ่านลิเกร้องนี่ร้องตกใจเลยไม่กลับ
เป็นอะไร ใครมีเรื่องมีราวที่ไหนวะ
สายไม่รู้
พระองค์ไปคะ
เออ
พี่ว่า
มึงจะไปไหนล่ะ
กูนึกว่าไฟไหม้หวอดัง
จริง
รถหวอที่ไหนแล้วเสียงกู
พี่ว่า
เสียงเขาพี่
กูจะวิ่งอยู่แล้วไปต่อยก็ยังแม็กตังค์ไม่เสร็จ
เบาๆ เบาๆหน่อยเด็ก เด็กกลัวไปคะเบาๆเด็กยังไม่ชินไปคะ
อ๋อ ดังไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ชินกับของแหลม
ขอโทษนะครับนะเอามาอีกครั้ง
ซอบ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 
สายตาจับจ้อง
โอ้ย
อะไรยิงช่องสาย
เดี๋ยวกีดกีดขากีด
จ้าหวิว
ไม่ใช่เบาอย่างนั้นค่ะ คือร้องธรรมดาพอค่ะ ถ้าเบาอย่างนั้นมึงไปร้องข้างหลังกลัวเลยนะ
นี่หวิวจะเอายังไง เมื่อกี้ดังหวิวก็ว่าเวลาเบาปุ๊บหวิวก็บ่นหวิวที่เจ้าเรื่องเจ้าราวจะเอาท่านั้นจะเอาท่านี้ตกลงให้เอาท่าไหน
เอาแบบ คาถาอย่างนี้ดีกว่ายกล้อ
เอ๊ะหมายถึงร้องลิเก
เอาปานกลางพอ
เอาปานกลางพี่ค่ะ เอาปกติก็พอ
ปานกลางปกติค่ะแต่นี่เกเหนือก็อย่างนี้เนาะ
สายตาจับต้องอะไรยิงจ้อง สายตามองไปที่หน้าไอ้หนู
ไอ้นั่น
เขาหายใจทางไหนวะเนี่ย
ใส่สร้อยอะไรมาวะเป็นอะไรครับพี่
ส่วนทรง ช่วงกายทำไมมันคล้ายเมียกู
ไม่ใช่
ผู้ชมใครรู้บางเล่า จะมองดูขา หรือจะมาดูแขนช่างเหมือนลำแพนมีเรา
แสบรูหูไปหมด
เนี่ยเบาหวานกูไม่ลดเลยอยู่กับมันทุกวันเลยเสียงหวานหวาน
ไม่มีอะไรลูก
เดี๋ยวถึงจะตกใจได้
ผมนึกพะวงสงสัย
อืม
นี่เหตุไฉนเราหนอ เห็นจอมเจ้า ใจจดจ่อเหมือนกลับมีข้อ
อะไรพี่
นูนเขา เขามองชะเง้อชะแง
ไอ้หนู
เหมือนกับมีแง่บางเงา
ไม่ต้องตกใจ ฉันไม่ใช่จะกินเลือดกินเนื้ออะไร มาแล้วมาแล้ว ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรล็อกเล็กล็อกเล็ก
ตะลึงจ้อง
เวียง
สุดยอด
มองหน้า
เอาไปร้องที่คณะมั่งนะ ร้องที่คณะมั่ง
ไอ้หนุ่ม
เป็นอะไรเลยพี่
ที่มาพบใหม่ อายุเวียดนึกพะวง สงสัย ดูดูช่างคล้ายพงเผา แต่งเนื้อตัว ไม่หมดจด หรือมึงจะเป็นโคตรคนเมาที่หายวงกว้างจังเลยแล้วสร้อยอะไรเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
มึงบอกให้มันมอง
มันจะแหกปากไปไหน
แพมแพมเพิร์ดไหมแพมเพิร์ดไหมรู้สึกจะมีกลิ่นออกมาแล้ว
ที่มันลูกพ่อก็ตื่น
มึงบอกให้มันมองกูน้อยๆหน่อย
เหรอ
มองน้อยๆหน่อย
อี
น้อยๆหน่อย
หน่อยจริง น้อยก็น้อยหน่อยก็หน่อย
ไอ้นี่นี่ลอกแรก
มันมองบ่อยๆ กูเบื่อ คนในเมืองหลวง หลอกลวงอย่าเชื่อ ฟังคำแม่บอกได้ไหม่เล่า ไอเวียงชักลนคนเริ่มลุก
จะกลัวอะไรล่ะพี่
อีพ่อกลัว ไอ้เหี้ยก็จะกระตุกสร้อยเรา
เอ๊ะใครเตี้ย
ไอ้ ไอพูดอะไรอะ
ไอเนี่ย ไอเนี่ย
อ๋อ ออกเสียงให้ชัดดิวะ
มึงจะมีแต่คนสูงสูง
ขอเป็นอภัยนะพี่
มีอะไรเฉยๆเนี่ยพระที่นั่ง
เนี่ย
เออ
พี่ค่ะ
ใครเนี่ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร คือรูปร่างหน้าตามันเหมือนเครือญาติกับหม่อมฉัน อาจจะไม่ใช่ก็ได้พี่ค่ะหม่อมฉันจำผิด
กูอยากกลับบ้าน
คิดเหมือนเราเลย
กูอยากกลับบ้าน
จะร้องทำไมล่ะพี่
ไอ้หนู
สร้อยกู
โอ้โหสร้อยมึงหน้าขโมยเนาะ
รอไปคะ
สร้อยจริง ๆเลย
เอ้ย
แนะนำให้พวกเขารู้จักองค์หญิงด้วยนะแบบ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แนะนำชื่อกันมาก่อนว่าชื่ออะไรกันบ้าง
เกล้ากระหม่อมมีนามชื่อว่าอะไรพี่คะ
ชื่ออะไร
เออชื่อชื่อเวียงครับชื่อเวียง
ยังไม่ได้ถามเลย
อ่า
แล้วเวียงอะชื่ออะไร
อ่า
เขาถามก็ตอบสิมึงนี่
คนนี้คนนี้ชื่ออะไรนะชื่ออะไรครับแล้วฉันถามนายคนนู้นน่ะ
ชื่ออะไรครับ
เวียงชื่ออะไร
ไผ่เจ้าเมืองนี้จับฉลากได้ปะเนี่ย ชื่อ
เข้าใจคำถามไหมเนี่ย
ก็ก็ก็ชื่อเวียงเนี่ยแหละครับ
อ๋อชื่อ
เฮ้ย ไอ้หวง
ไอ้หวงพ่อมึงสิ
หวงไหนล่ะพี่
เมื่อวานยังเตะตะกร้ออยู่กูเลย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไอ้นี่อะ
นางสนม
ตัวส้นตีน
หายหวงไหนเหรอ
อย่ามากล่าวคำสบประมาทลำเจียกเลยอย่างนี้นะ
มึงจะเอาชีวิตพ่อมึงอยู่ถึงสิ้นปีนี้ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หาย
เอานะ
เดี๋ยวกูสิงกินไส้กินพุงหมด
นึกว่าเพื่อนกูอะ
เออ มึงก็จำผิดจำถูก
อ่า
ทุกคนคงรู้ ว่าวันนี้คือวันสำคัญ และคนสำคัญที่ทุกคนจะต้องรู้จัก นอกเหนือจากเรา นั่นก็คือราชธิดาคนโปรด
โอ้โห
อยู่พระหัตถ์ด้านขวา
ไอ้ราชดาเบาหวาน
ไม่ใช่เธอ นั่งสง่างามอยู่ตรงนี้ ชุดสีม่วง ให้นามว่ารถสุคน ทุกคนเงยหน้าทำความรู้จักได้ ข้าอนุญาต
แหงนหน้าขึ้น
เงยหน้า เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มองเห็นรถสุคน
สำรวม
ไม่นะเพคะ ไม่นะเพคะ
อะไรมึงเป็นอะไร
ไม่ไม่ตักตม ไม่มอง
เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่า
อีกคนที่มีอะไรไหมครับ
สำรวมเพคะพระองค์ท่าน
สำรวม
ตามไม่กับพริบเชียว
อะไรอะไรมึงสงสัยอะไร
เฮ้ยทำไมหนวดขึ้นตรงนี้ครับ
ไอ้ที่สงสัยไม่สงสัย
ไหน
มึงสงสัยเฮียอะไรเนี่ยฮะไอ้ควายไรขนเซ็กซี่โก
ขน
เขาแถมมาซื้อทำไมเขาแถมมา
เออ
แน่ นี่แค่สาขาย่อยนะ เปิดสำนักงานใหญ่ให้มันดูดิ
น้ำมันใหญ่ก็ไม่มีกะทิ
โอ้โหกะทิด้วย
มันลุงลัง
อืม
ลุงลังไม่มีอะไร ถ้าฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติทุก ๆ คนเพราะว่าการแข่งเรือในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
พระธิดาของเรารถสุคน
จะดีเหรอพี่เขา
เอาเถอะนะ
ไม่ลงเลย
จะชมการแข่งเรืออย่าง
นี่
ใกล้ชิด
ขอบคุณครับ
ว่ามึงว่ากูมีลายขน มึงดูดิเจ้ายังมีลายขนที่คางเลยนะ
ไม่ต่อยนะครับ กระทบ
แฟชั่น
เอาไว้ต่อสู้
เป็นสไตล์ แล้วพวงหลีดเธอไม่มาสักทีอะ
เรือติดไฟแดง
ราชธิดารถทุกคน จะชมการแข่งเรืออย่างใกล้ชิด โดยจะมีเรือพระที่นั่ง นั่นจะมีรถทุกคนประทับไปด้วย
ใช่ไหมคะ
แต่สำคัญยิ่งนัก
อะไรลือ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครมาเนี่ย
มึงนี่ ก็ผมพูดกับเจ้าอะแม่ผมสอนมาดี อะไรลือพระพุทธฤทธิ์เจ้าค่ะ
ลือว่าอะไรน่ะ
ได้ถามฟังเขาอยู่
เฉยๆเถอะเฉยๆเถอะ
และแต่
เดี๋ยว
พี่เวียง เก็บไว้
มีข้อแม้อะไรพี่คะ
เรือพระที่นั่งนี้สำคัญนะ ชีวิตของลูกสาวข้าประทับอยู่ที่นั่น หากว่าแล้วว่าเรือลำใด เข้ามาใกล้ชิดทำความเสียหายทำให้เรือพระที่นั่งอับปางมันผู้นั้นจะมีโทษถึงตัดหัว
รับได้กล้าวพี่ค่ะ
รับด้วยเก้า
ก็หมอฉันในเวียดจะเป็นผู้ดูแลให้เป็นอย่างดีพี่ค่ะ
ดีมากมอบหน้าที่เจ้า
ทุกคนฟังให้ดีนะ
อะ
การแข่งเรือ ห้ามเข้าใกล้เรือพระที่นั่ง
ครับครับ
ไปพร้อมแล้วมาเจอกันที่ท่าน้ำ
รู้แล้วรู้แล้วไปเอาเรือไว้ไล่ไปเอาเรือเว้ย
ส่งการแสดงต่อไปครับ
องค์หญิงไหมคะ ดูสิห้ามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมฟัง จะขึ้นเรือพระที่นั่งอยู่ และแข่งเรือก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไงได้เนี่ย อ้าวทหารไวๆเข้า องค์หญิงจะเสด็จแล้วไหมคะเร็วๆเข้าเรือพระที่นั่งกำลังจะเสด็จต่อเลยค่ะพี่ต่อยจะได้ดูเยอะดีเร็วๆเข้าทหารอะ อย่าบอกนะว่าแม็กหมด ต่อเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ไม่ลืมน้อง ขอบพระคุณค่ะอาทหารไวๆเข้าแล้ว องค์หญิงจะเสด็จเรือพระที่นั่งแล้ว เตรียมเตรียมก็หน่อยเร็วๆเข้าจะใกล้เวลาแข่งแล้ว
ทุกคนฟังกติกาให้ดี การแข่งเรือครั้งนี้ ห้ามเข้าใกล้เรือพระที่นั่ง หากใครทำเรือพระที่นั่งอับปาง มีโทษถึงประหารชีวิต ถ้าหากเรือทุกลำพร้อมแล้ว ขอเชิญเข้าท่าได้ เฮ้จ้าชมการแข่งเรือครับ มาแล้วฮิเจ้าโอ้โห ไอเวียงครับนำเรือมาแล้วจ้าฮิฮิจ้ามาแล้วครับ เรือของเจ้าไร ตามเจ้าเวียงมาติดติดๆโอ้โหย
เรืองแสงด้วย
พายเรือมันขี่มา
ทำดีๆนะ องค์หญิง
ยังไม่หมดครับอื้อเรือพระที่นั่ง โอ้โห มหาดเล็กคู่พระไทยเจ้าอื้ออื้อเรือของราชธิดารถสุคนครับ
พายดีๆนะ เอ๊ะพายดีๆหน่อยสิอย่าให้เรือมันโค้งมากนะ
เฮ้ยโอ้โห
พระธิดา
โอ้โห
นั่งนิ่งๆไปคะพระองค์
เจ้าแหมท้ายเรือคัดใหญ่เจ้า
ท่านผู้ชมที่เคารพเฮ้ย เจ้าเวียง
โอ้โห ไอเวียงซอยยิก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 โอ้โหจำบึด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 จำจำบึดจำบึดจำโอ้โห เรือยกท้ายยกขวาโอ้โหชะ
กำลังแข่งเรือด้วยความสนุกสนานท่านผู้ชมที่เคารพ
ชมฉากสุดอลังการของทีมงานตั้มเศกศิลป์ฮีวะ
เจ้าไล่ได้พายลำเรือชิดกับเรือพระที่นั่งท่านผู้ชมที่เคารพเพราะว่า
ท่านผู้ชมที่เคารพท่านผู้ชมที่เคารพไม่พอใจเจ้าเวียง ชนเรือทันทีเลยท่านผู้ชม
เฮ้ย
เฮ้ยเรือล่มแล้ว
โอ้โห ไอ้นี่เรือหายไปแล้วครับโอ้โห
โอ้ยเรือล่มแล้ว
ท่านผู้ชมที่เคารพ